เข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะครับผม
เขาบอกว่าตามแบบแบบ
โอ้
ก็ล่าสุดนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราลุยห้องนี้กันเลยเนาะ
โอ้โอ้พูดแล้ว สีช่วยง่าย
ไม่ไม่ไม่เจ้าเจ้าใส่รองเท้าเข้ามาไอ้เจ้าเหยียบพื้นแล้วเจ้าเหยียบอันนั้นนะข่อยไม่ได้เหยียบเลยข่อยใส่รองเท้าข่อยขัด
อุ้ย
แม่งไปเดินนั่นน่ะเราไปที่แค่น่ะ
ไม่ไม่ใช่เท้าข่อย
เออ
ข่อยไม่มี
เออ
เออ
อืมก็ยังไม่ได้เข้าไปเด้อ
ใส่ใส่ทากระตัด
เอ๊ะ
กำลังหาเอาไปไม่เอาต่อเลยเอาต่อเลย
อ๋ออย่าลืมมาใส่เถอะใส่ไปไม่ได้สิทธิ์เลย
ฮะ
เออ
อืมเอาใส่ไปเลย
อืมใส่แน่นอน
จัดไปเต็มระบบ
ใส่เลยเหรอ
ใส่เลย
ไม่ต้องเรียงกัน
อ่ะพี่เดี๋ยวผมเข้าหน่อยนะ
เออเดี๋ยวให้มันดีงามหน่อยอันนี้อันนี้ขาวเนี่ย
ขออนุญาตถอด
ฮะ
นี่ขาวตัวนี้ขาวนั้น
รองเท้าแล้วกันรอบนี้
ไหนขาวตัวนี้เหรอ
น้อยมาเก็บ
ตัวนี้นั่นขาวเนี่ย
รูปสักสองสามรูป
ตัวนี้อ่ะ
อืมแถวนั่นขาวขาวขาวใช่ไหม
เฮ้ย เล็งแผ่นขาวไว้ก่อนเลยเหรอ
เออ
อุ้ยน่าจะเข้ากันไม่ได้นะผม
นี่ก็
อ่ะตัวนี้ใส่ขาวตัวนี้ถอดออกนะ
เออเออใช่สีขาวอืมเอาขาว
อืม
แล้วก็ฟ้าเหรอโอเคยัง
หมดแล้วเท่านี้เท่าเออ
เข้ามายืนไม่ได้ช่วยอะไรเลยสิ
อะ เอาละ
อ่ะหมดแล้ว
มันออกม่วงๆน้ำตาลเนาะ
อืมใช่
ก็สวยเลย
เออ
เฮ้ยโทรศัพท์พี่นาย
นายโทรศัพท์
เอาขาวตัวนี้ขาวไป
นี่สีก็สวยงามเดี๋ยวไปรับโทรศัพท์ก่อน
อ๋อคือจะเอาแบบ
มือผมไวมากเลยพี่
อืม
เอาแบบ
โอ้โห
อืมพี่บ่าวมือเร็วเลยอะธรรมดา
อ่าไปลองกดปิ๊กปิ๊ก
นี่ใช่ไหมสลับสีกันแบบนี้ใช่ไหม
โอ้โหสุดยอดเลย ว่ะ
เนี่ยโอ้นี่เดี๋ยวเนาะ
ครับผม
เหมือนเล่นจิ๊กซอว์เนาะสนุกเนาะ
แล้วตัวนี้ต้องตัดเนาะ
อืม
น่าสนุกนะ
ต้องดีเลยดีเลย
สารฝันในวัยเด็กแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดตรงนี้นิดนึง
เฮ้ยมันเข้าเหรอเฮ้ย
ผมเข้าไปเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
ได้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 เข้ามาเลย
สีเฟียเนาะ
ตอนนี้พี่เอกก็เข้าไปเล่นด้วยแล้วนะ
เหมือนขายข้าวแกงเนาะ
FC
อันนี้นี่ตัดนี่เหรอไม่เข้าเลย
แต่มันต้องเขียน
เดี๋ยว
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถึงจะเข้ากัน
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเขาจัดนะ
คิดว่ามันจะพอไหมเนี่ย
โอ้โหเหมือนเล่นโน้ตบุ๊กเลยผม
เออน้องเหมือนเหมือน
ต่อไปเป็นจะตัด
อ่าดำขาวตอนน้ำเงินเหรอ
มันจะฮะ
หรือยังไง
ใช่
ไหน
อันนี้แล้วก็ฟ้า
อย่างนี้ดีกว่า
ตัวนี้ฝาเนาะ
เออเออ
โอ้พี่บ่าวสบายมากเลย
ใช่
พลงมาพลงมาเลยรถก่อน
ได้ข่าวว่าพี่บ่าวมาตดทิ้งไว้ในห้องนี้ค่ะ
โอ้มันออกแล้วบัดนี้หมดแล้วเราจะอยู่ทางทางนั้น
พี่บ่าวดมไปหมดแล้วนะ
อืม
เอาหันมาฝั่งนี้ทีนี้
ไอ้ก็ไปแล้วสักหนึ่งสอบมือนี่
ผมเกะไว้มากเลยดูสิ FC ครับ
อืม
ทำได้ยังไง
เอ๊ะพี่เข้ามุมมันเป็นไงนะไม่ตรงกับผมเขาไม่เข้า
อืมโอเค
โอ้ประทับตาแล้วเนาะ
ก็ ตัวนี้
อันนี้เป็นสีน้ำตาลสีนี้
จะเป็นสีน้ำตาล
อืม
มันทับกัน
เอ้าพี่บ่าว
เออ
แผ่นนี้ไม่ได้เอาออกเหรอไอ้ขอบขอบๆมันอะ
ออกทำไมมันรีบเหรอ
เหรอ
เออเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ใครที่อยู่เหรอ
เฮ้ย
เกิดเหตุไม่คาดฝัน
มาเลยวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ่ายรูป อันนี้บอก
ฮะเดี๋ยวอยู่
สงสัย
ก็
เฮ้ย โอ้โหกล้องตัวเอง
อ่า
โอ้ย
เก็บไว้หมดเลยจะได้หยิบง่ายเนาะ
อืม
อันนี้น่าจะเป็นสีอ่าสีเทาหรือเปล่าตัวนี้เทานะครับ
อืม
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
อืม
ใช่เราจะพูดเดี๋ยวลำลำลอย
เว้าละเฮ็ด
อืม
พูดแล้วทำ
อืม
นี่รองเท้าเปื้อนหมดเลยตัวเดิน
โอ้โหว่าแล้วค่อยว่าแล้ว
เอ้เปื้อนเลย
นี่นะ
ดูพี่เอกบอกว่าดูของนู้นก่อน
นี่แหละที่
นี่นี่นี่ผมมีประสบการณ์แล้วบอกน้องนุ่งไง
ครับผมขอบคุณครับ
อ๋อประสบการณ์มีแล้วใช่ไหม
ประสบการณ์หมดเลย ใช่
ผมนั่งบังรอยเท้าตัวเองอยู่
อืม
แต่ว่าอันนี้มันดีอย่างหนึงมันโดนน้ำก็ได้ใช่ไหม
ได้ไอ้แถวแถวนี้มันเป็นอย่างนี้
ได้
เห็นตามเหมือนตัวนั้น
เออได้เออ
อ่
อ๋อ
เออ
าเอาตัวที
ได้ดิ
อ๋อ
อันนี้ใช่ไหม
ใช
เออ ใช่ใช่
อ่
่
ใช่
า
โอเคโอเค
มันเป็นแถวใครแถวมันไง
ผมจับใส่อย่างเดียวเลย
หมดยัง
เดี๋ยว
หมดยังล่ะทีนี้
ครับผม
มาแถวบนทีนี้
มันก็ไม่พออยู่ดีนะไม่พอกัน
ทีนี้มันก็โอ้มันมั่วแล้วลูกพี่
ใช่
มันจะมั่วไงล่ะ
มันเลี้ยงมั่วตั้งแต่นู่นแล้ว
อันนี้ก็ขาวขาวขาวเทาเทาเทา
มันก็มั่วเพราะว่ายังไงก็ต้องมั่วอยู่ดีเพราะว่ามันมันไม่ไม่เท่ากันโอ้โหเหมือนเหมือนเรื่องคอมเลยเนาะ
ใช่ ฝั่งนี้ไม่มีขาวเลย
โอ้โห
ใส่ใส่ขาดิใส่ขาเลยดิ
โอ้โหไม่ได้เลยนะนี่
โอ
ใส่ขาเลยดิ
มือเร็วเกิน
้
เกินเกินดัน
อันนี้เหรออันนี้
มือเร็วอย่างนี้น่าจะพาไปเกาหลัง
อ่าไม่พอแล้ว
ยังไงต่อ
ไม่พอ
ไม่พอไม่พอไม่พอเสร็จเลย
เอานั้นน่ะใส่เลย
ใส่ไปได้เลย
เอ้ยเอ้ยเอาสิ่งหนึ่งเอา
ใส่เลย
สีฟ้าหรือเปล่าเอ้ยสีดำน้ำตาลหรือเปล่า
เหม็นอะไรเหม็นขี้
หมดแล้วเอา
หมดแล้ว
น้ำตาลหมดแล้วเนาะ
เอาเราได้
เอาเลยตรงนั้น
อะไรสักอย่างนี้มันโดนข้าวหมาเมื่อเช้าไง
ขอบคุณครับผมที่ครับผมสวัสดีครับ
นี่นะพี่
สวัสดีค่ะ
นี่ก็ได้อยู่ทางนั้น
อยู่ไหนคะ ไม่รู้เขาหาไม่รู้อันไหนมันโดนข้าวหมาเมื่อเช้า
ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด Channel
หมดแล้ว
เฮ้ย
อือหือ
ไปตด
โอ้โหกัปตันตันกินมากเลยตดออก
สวยงาม
ฮะ
นายอะไร
ไปไหนอะไรวะ
ไม่ใช่พี่บ่าวเหรอ
ไม่ใช่
เอ้ยโยนความผิดให้เพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าตอนรับถ้ารับตดจะจะลำบากใจเลย
มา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 ให้หนูก็ได้
เฮ้ย
ก็
ของใครนี่
ปูกัน
อุ้ยเหยียบใครอะ
เรียบร้อยใน FC ฝากไว้ตรงนี้ครับผมสวัสดีครับ
ของหนูบ่
แล้วก็สีฟ้าให้พี่อีกเนาะ เฮ้ย มันก็ตรงกันเลยเนาะ
อะไรเหรอ
หรือเปล่า สีฟ้าเปล่าพี่
เอาเอาสีฟ้าไปหัวดีกว่า อันนี้จะได้ขาว
อันนี้เอามาหมดแล้วบ่
ใช่ใช่ใช่
อืม
อันนี้ขาว
เหมือนเราจะอยากออกเลย
ก็
ปูให้เสร็จ
ดิตอนนี้ถ้าปูไม่หมดอันนี้ผมไม่กลับบ้านนะครับ
เดี๋ยวผมบอกก่อนเนาะ
นู่นนะเขาคนโน้นนะสนุกเลยเนาะ
ได้เลย
ไม่รู้
ไม่สบายครับไม่ใครอ่ะ
โอ้
ผมกำลัง
ปูไม่เสร็จเราไม่กลับ
นั่งเล่นเหมือนเหมือนเด็กเลยอ่ะ
ตอนนี้เร่งมือจริงๆนะครับทีนี่คือเร่งมือนะฮะ
เอาเข่าคานทับเลย
ทำอะไรเหมือนตู้ไตเลยนะ
อืม
วันนี้น้องไม่ได้นอนเราไม่กลับ
อันน่า
อ๋อเราต้องเฝ้าน้องนอนด้วยเหรอ
ได้
โอ้งานเข้าแล้วทีนี้
อาบน้ำให้น้องเพชรด้วยนะ
อืม
น้องพี่บ่าวเฝ้าคนเดียว
ต้องเฝ้าน้องนอนนะทีนี้
พอป่ะไม่พอดีเนาะ
ไม่พอ
อืม
พอเอาได้เอาได้เอา
ก็นั่นไงเหลืออยู่นู่นกี่แผ่นหนูสองสามแผ่น
เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้
อื้อหือ
เศษแผ่นหนึ่งก็เอาไปใส่ห้องนู้นเนาะ
หมดแล้วบอกมีสองลังนี่เองเหรอ
เออไม่ได้ไม่ได้เกะรังอื่นดู
หมดแล้วเหรอ
แผ่นนี้เอาไปใส่
ด้วยเนาะ
ดัน
ห้องนู้นก็ได้นี่
ไม่รู้มีกี่อย่าง
หมดแล้วอ่ะ
ขาวๆ
ไม่
เพราะในถุงเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้าง
เดี๋ยว
แผ่นสุดท้ายในห้องนี้ เห็นไหม
งั้นงั้นปิดขอบเลยทั้งนั้นสุดท้ายแล้วปิดขอบ
นี่คือขอบแบบไหน
นี่ไง
อะไรเหรอ
อ๋อ ขอบข้างล่างนี่เหรอ
อืม
อืม
หมดแล้วบอก
อืม
ไม่พอบอก
เดี๋ยวเรามีค่อยมาเสริมเอา
ไม่เป็นไรนี่ข้าง
มาตรงนี้มีเตียงตรงนี้มีเตียงใช่ไหม
ถ้ามีเตียงก็ค่อยเลื่อนเอานะ
ตรงนี้มีเตียงไหมเอาออกด้านไหนเอาเลย ออกเลยไม่ต้องใส่ก็ได้นี่โน่นใส่ตรงนั้น
เดี๋ยวอีตัวไหนอีตัวไหน
อืม
อีตัวไหนโจะตัวไหน
เออไม่
เตียงเตียงอยู่ตรงไหน
ตัวไหนเลือกอะไรอีเตียน้ำมันอี
นี่ฮะเตียงตรงนี้
กันรั้วไปไหน
เอาไปทางนี้เลยนอนลีลา
เฉียงมานี่เนาะ
อืม
แล้วถอดออกไปใส่ฝั่งนู้นบอก
ใช่
โอ้ไม่น่าใส่เลยเนาะ
เออใช่เลย
พี่ว่าพี่ว่าอีตัวไหนล่ะอีตัวไหนโจะตัวตัวไหนล่ะ
ฮะ ฮะ
อีอีตัวไหนเสริมโจะตัวไหน
เกสุเพิ่มไหม
แบะหาซอเติงทำไมอยู่ล่ะ
เอาเก็บมาเก็บมา
ยังไงนะ
เอาตัวไหนเอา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 หน่อย
เก็บ
อีอีตัวไหนดึกโจะมันปันมาห้องไหม
เอาเอาถอดมานี่เอาใส่แค่นี้ถอดมา
เอายังไงเอายังไง
อะไรเหรอ
เอาถอดมามาใส่ห้องนี้ไอ้โจกห้องนี้
ใส่ให้มันเต็มในห้องนี้
เออโอเคใส่เลย
เดี๋ยวผมต่อใจต่อไปนู้นเนาะ
อืม
ๆล่าสุดกัปตันบอกว่าถอดสายถอดสาย
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ขอบคุณค่ะ
เอาลบลบ
เอาปอนของพี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ลบไอ้ลบก่อน
ของพี่เอกเจ็ดห้าสิบ
ของพี่ เจ็ดห้าสิบเอ็ด
โอ้ ตัดนะนี่ต้องไปตัดนะ
ได้
นั่งก่อนดีกว่า
ยื่นระเบิด
มันออกยาก
ลาตีนะปอน
อะไร
ติดพูดเลยนะ
เหมือนตัวเองล้างเลย
อ่ะ
ตัวเองก็ไม่ล้างเหมือนกัน
เอาอีกสองแผ่น
ผมออกก่อนดีกว่าเนาะ
อือฮึ
มันหาทางออกไม่ได้นะ
เหมือน เหมือนจะหาทางออกไม่เจอหลงทาง
ถือด้วยถือด้วย
โอ้ยโทษนะ
ล่าสุดกัปตันกลัวหลงทางอ่ะเกือบโนบาเนี่ย
ครับ ใช่
โอเคฮะทุกท่านก็คลิปนี้
เนี่ยทุกท่านก็หึเหมือนกันเลย
มาห้องเมีย
ล่าสุดเราต้องย้ายจากด้านนี้นะผม ไปใส่ห้องนู้นก่อน
เตียงเตียงอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
เพราะห้องนู้นก็ไม่พอเหมือนกัน
เอาเอาอย่างนี้ไหมพี่บ่าวพี่บ่าว
ฮะ
เอาไปนะ เอาไปนะ
เราเอาตัวที่มันเหมือนกันเนี่ย ใส่ตรงนี้ให้มันเต็มเดี๋ยวตัวนั้นเอาไว้ใต้เตียงดีไหม
ไหน
มันจะได้ดูสวย นี่นะตัวที่นี่นะแต่เตียงเตียงอยู่ฝั่งนี้บ่
เอาเอาดิ ตัว
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
เอาไปปิดเปลยดึงเงาะน้อย
ลำดองลำ.